ครับก็ขอกราบสวัสดี FC ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาที่วัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับ ก็เหลือระยะทางอีก 5 กิโลเมตรนะครับ ที่จะเดินทางเข้าไปถึงนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมานะครับ อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็อยู่ในเส้นทางก็เหมือนกับทางป่าทางเขานะครับ ก็กำลังใช้เวลาก็ถือว่าอีก 5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเข้าถึงข้างในนะครับ เราจะเข้าไปดูว่าวัดสถานที่แห่งนี้มีอะไรน่าเที่ยวชมบ้างนะครับ ก็รออีกสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณนะครับ 5 กิโลเมตรนะครับ ในการเดินทางนะครับ ที่จะถึงนะครับ วัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับ ที่อยู่ในป่าในเขานะครับ ขอเวลาขับรถก่อนนะครับ รอเวลาอีกสักครู่นะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรจะถึงนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ จะได้ชมกันว่ามีอะไรน่าชมนะครับ มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงนะครับ วัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยนะครับ รับชมกันนะครับ ครับเมื่อผมเดินทางเข้ามาถึงด้านในนะครับ ก็จะเจอนะครับทางขึ้นนะครับ เป็นบันไดนะครับ หลายขั้นพอสมควรนะครับ ข้างบนก็จะมีศาลนะครับ ศาลของแม่ละอองเกตนะครับ กับแม่ละอองแก้วนะครับ รวมถึงภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีปู่ศรีสุโธและย่าปทุมมานะครับ ซึ่งเป็นองค์พญานาคนะครับ อยู่ด้านในนะครับ รวมถึงภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ขนาดใหญ่และลานขนาดกว้างมากนะครับ ทุกวันที่ 20 เมษายนของทุกปีนะครับ จะมีนะครับพระนะครับรูปต่างๆนะครับ ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ เดินทางมานะครับ ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อมาทำพิธีนะครับต่างๆนะครับ ประมาณ 300-600 รูปนะครับ จะเป็นยังไงจะไปชมกันนะครับ ว่าด้านบนมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ นี่ก็เป็นศาลของแม่ละอองเกตนะครับ และก็แม่ละอองแก้วนะครับ ซึ่งอยู่หน้าปากถ้ำนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในถ้ำนะครับ ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณปากถ้ำแล้วนะครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีองค์ปู่พญานาคศรีสุโธนะครับ และองค์ย่าพญานาคปทุมมานะครับ ภายในถ้ำนะครับ ผมจะเข้าไปสักการะกราบไหว้นะครับ ตอนนี้ก็มีประชาชนก็เดินทางมานะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ส่วน อีกด้านนะครับที่ นะครับ หลวงพ่อท่านชี้ให้ดูนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เป็นที่พักของนะครับหลวงปู่นะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับ ก็จะมีที่พักสงฆ์อยู่นะครับ นี่ก็เป็นองค์ของปู่พญานาคนะครับศรีสุโธนะครับ และองค์ย่าพญานาคปทุมมานะครับ นี่ก็เป็นที่พัก นะครับของนะครับพระนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ สามารถนะครับเป็นที่พักของพระนะครับ ผมก็ได้ถ่ายรูปนะครับกับองค์ปู่พญานาคศรีสุโธนะครับ แล้วก็ทำบุญนะครับกับพระนะครับที่อยู่ณสถานที่อย่างนี้นะครับ พร้อมเดินเที่ยวชมถ้ำนะครับภายในถ้ำว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปเที่ยวชมกันนะครับ ครับอย่างหลังจากถวายสังฆทานเสร็จนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับ ซึ่ง ดูก็สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเดินเข้าไปชมความงามภายในถ้ำวัด ถ้ำเขาแก้วนะครับ นะครับ ก็ข้างในได้ยินเสียงผู้คนนะครับ ก็ประชาชนก็เดินทางมานะครับ สักการะกราบไหว้นะครับ องค์ปู่พญานาคศรีสุโธนะครับ และย่า พญานาคปทุมมานะครับ เสร็จแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นถ้ำนะครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับมาใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะเดินทางมาใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับข้างในก็มีไฟฟ้านะครับ มีลานสำหรับให้เป็นสถานที่นะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ ให้สำหรับประชาชน นะครับ ที่รักสงบนะครับ นะครับ ก็มีทางขึ้น นะครับ ไปตามซอกตามมุมนะครับ แต่ก็นะครับยังไม่รู้ว่า ไปทางไหนบ้างนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นถ้ำลอดนะครับ ส่วนที่แคบที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็จะเดินเข้าไปนะครับ มาเที่ยวถ้ำนะครับ ก็ต้องไปให้สุดนะครับ เดินเข้าไปนะครับ ก็มีไฟตลอดทางนะครับ ก็มีไฟตลอดทางนะครับ เดินเข้าไป ครับตรงนี้ นะครับด้านในก็ถือว่าเป็นโถงใหญ่นะครับเป็น
แจ้งครับใหญ่
กว้างมากนะครับเหมาะสำหรับ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นะครับใครที่รักการปฏิบัติธรรมนะครับ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ผม นะครับมาวันนี้นะครับวัดถ้ำเขาแก้วใช่ไหมหลวงพ่อครับ
วัดถ้ำดาวเขาแก้วครับ
วัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับที่อยู่นะครับ
มาชมได้นะครับ
ตำบลลำพญากลางเนาะ
ตำบลลำพญากลาง
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับดูจากคลิปที่ผมถ่ายอยู่ณขณะนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับการปฏิบัติธรรม นะครับแล้วก็มาท่องเที่ยวนะครับ โล่งนะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ
เป็นถ้ำแจ้ง 20 เมษาทุกปีจะมีพระมาสวดมนต์สัก300 รูปครับ
โอ้โหที่นี่นะครับ
ญาติโยมก็จะมา500-600ครับ 20 เมษาทุกปี 9 วัน 9 คืน
โห 9วัน 9คืน
งานปริวาสกรรม
20 เมษาของทุกปีใช่ไหมครับจะ
9 วัน 9 คืนงานปริวาสกรรม
มีพราหมณ์ใช่ไหมครับจะมีพราหมณ์
มีพระคุณเจ้ามาสัก300 รูปครับทั่วประเทศไทยหรือมากกว่านั้น
ครับ
ญาติโยมมาสัก500-600ครับหรือ800 900
ครับ
ครับ งานปริวาสกรรม 9 วัน 9 คืน 20 เมษาทุกปี นี่ถ้ำแจ้ง
เป็นไม่อึดอัดเนาะครับเนาะ
ไม่อึดอัดครับ
เป็นถ้ำที่แบบ
ที่นี่มาถ่ายทำหนังหลายเรื่องครับ
ผมว่าแล้ว มันเคยเห็นอยู่กับ
ช่อง 3มาถ่ายเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนครับทองผาผีคุ้มไม่มีถนนหรอกถนนลูกหลัง ไฟฟ้าไม่มี แต่นิมนต์ในนิมิตมีผู้หญิง2 คนนิมนต์ ให้มาเปิดถ้ำรับปากกฐินไปแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ำนี้อยู่ที่ไหน ท่านอยู่โคราชหลวงพ่อประทวน ท่านเป็นคนโคราชเป็นเจ้าวาดวัดอยู่หนองพวงน้อย ท่านสร้างอยู่4 วัดที่ด้วยท่าน ก็ไปปีนี้ก็ไปจำพรรษาอยู่คอนบุรีทรัพย์กังวานบุญญาธรบ้านเกิด
เหรอ ไปอยู่หลวงตาอยู่ป่ะ
นะครับหลังจากนะครับเที่ยวชมข้างในเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็
ไปอยู่หลวงตาไหมล่ะ
นะครับมาถึงทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในวัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับเป็นทางออกนะครับที่
สาธุ
ชันพอสมควรนะครับเราก็
เด็ก
ใช้ช่องทางนี้นะครับในการออกสู่ด้านนอกนะครับ
เก่งๆรู้ไหม สมองดีๆเรียนเก่งๆห้ามดื้อนะ เรียนเก่งไหมเนี่ย ทำการสวยๆก่อนนะครับ เก่งว่าอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสาธุ ท่านก็ไม่มีเวลาหลวงพ่อทำจริง พระนี่ก็ไม่รู้นะ มีน้ำทั้งปีนะไม่ต้องกลัวหรอก
นะครับยังไงผมก็ขอฝากนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับคือวัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับที่อยู่ตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับรวมถึงนะครับมากราบไหว้สักการะองค์พระที่มีขนาดใหญ่นะครับอยู่บนศาลาการประเรียนนะครับไปเที่ยวชมภายในถ้ำนะครับกราบไหว้ปู่พญานาคศรีสุโธย่าพญานาคปทุมมานะครับรวมถึงกราบไหว้นะครับแม่ละอองเกตและแม่ละอองแก้วนะครับที่อยู่หน้าปากถ้ำนะครับฝากแฟนๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับฝากนะครับวัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับที่มีความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ